ต้องพยายามหาทางทำให้คนอื่นเข้าใจถึงความจริง และสภาพเป็นอยู่ของเขา ในขณะเดียวกัน ผีชองก็พยายามชักจูงให้ควายเข้าร่วมกับกลุ่มของเขา โดยใช้คำพูดหวานล้อม เกี่ยวกับการปกครอง และการสร้างอำนาจให้กลับคืนสู่โลกภายนอก ที่เขาเคยจากมา แต่ความขัดแย้งภายในใจของควายยังคงดำเนินต่อไป เขาไม่แน่ใจว่าจะทำตามสิ่งที่ตนเองรู้สึกจริง ๆ หรือจะยอมตามที่คนอื่นคาดหวัง ในช่วงกลางของเรื่อง ควายต้องเลือกระหว่างการปกป้องกลุ่มของตัวเอง กับการหลบหนีจากการถูกตามล่าจากกลุ่มของพีชอง และสังคมที่ไม่เข้าใจเขา หลังจากการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้หลายชีวิตต้องสูญเสีย ควายตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง โดยการทำให้กลุ่มคนรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรู การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการทดสอบความรักที่ควายมีต่อผู้คน และการเลือกที่ถูกต้องในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในตอนสุดท้ายของหนัง ควายได้รับการยอมรับจากกลุ่มคนและจากตัวเอง เขาเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการยอมรับตัวตน และความเป็นมนุษย์แท้จริงไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม ในที่สุด ควายก็ยอมรับว่าการมีชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น และการรับตัวเองก็เป็นส่วนสำคัญของการเป็นมนุษย์ เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เป็นตัวเขา โดยที่ไม่ต้องหลบหนีจากอดีต หรือความกลัวในสิ่งที่เขาเป็น ภาพสุดท้ายของ Inhuman Kiss สอง เป็นภาพของควายและกลุ่มคนในป่า ลำแสงของพระอาทิตย์ตกกระทบหน้าผากของเขา เขากำลังยิ้มออกมารับการเริ่มต้นใหม่ แม้จะยังมีความท้าทายอยู่ แต่เขาก็รู้ว่าชีวิตนี้ยังมีความหวัง แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ